ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู เปิดออกดูว่าใครมา รักมิใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักมิใช่ภูผาสุดจับ
สมมุติมีคนมาถามว่าเข้าวงการมายังไง พี่ก็จะตอบว่าไม่ต้องเข้า
เกิดมากลางวงการเลยค่ะ
ถูกต้อง <laughs> เกิดตรงนั้นเลยกลางๆตรงกลางไม่ต้องเข้ามีแต่จะออก
เราเนี่ยจะเจอพี่แอมตั้งแต่เราสามขวบ
อ่า
สามสี่ขวบ มาเจอพี่ปุ้มทีหลัง
เขาเรียกว่าโตขึ้นมาด้วยกัน เพราะฉะนั้นมันจึงไม่ได้คำว่าสาวสาวไม่ได้เปลี่ยนความสัมพันธ์ของพวกเรา ตั้งแต่มีคำว่าสาวสาวมาแบบว่าเป็นหลังคา แล้วพอเอาหลังคานี้ออกไป มันก็สิ่งที่อยู่ในนั้นก็เหมือนเดิม
ก็ยังยังคงอยู่เหมือนเดิม มันเหมือนกับอยู่ดีๆแม่ก็เรียกให้ไปคุยกับผู้ใหญ่ โดยที่เราก็ไม่รู้ว่าผู้ใหญ่จะเอาเราไปทำอะไร เขาดูตัวแล้วเขาชอบ เอาให้ร้องเพลงให้ฟัง จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าร้องเพลงอะไร มันเหมือนอยู่ดีๆไปแล้วเขาก็ เออเอาไอ้สองคนนี้แหละ
โอ้บอกเอา ไม่ได้ไปออดิชั่นเป็นเรื่องเป็นราวด้วยนะ
ไม่ได้ออดิชั่นนะ มันหมายถึงว่ามันสำหรับเราเราก็ยังไม่รู้ว่ามันคือจะเอาไปทำอะไรหรือเขาคงนึกภาพเป็นสามคนมั้ง
เสร็จแล้ว เออเขาก็เลยแบบ เออ ชอบ สรุปก็เลยกลายเป็นสามคน ซึ่งตอนนั้นเราก็งงเหมือนกันนะ ก็อาการเดียวกันหมดว่าแบบว่าคืออะไร เอามาทำอะไรอะไรเงี้ยรู้อย่างเดียวว่าเออ
ไม่ตอนนั้นไม่รู้จริง
สนุกดีมาเจอกัน
คือคุริยะเขาก็จะดูประมาณนี้ครับ สมมติสมมติพี่แอมเนี่ยพี่แอมก็จะประมาณว่าอ้าวร้องเพลงช้าก็ได้ เพลงสนุกโจ๊ะโจ๊ะไอ้ไอ้คนนี้ทำได้สองอัน อันนี้ถ้าจะเป็นเพลงช้าเพราะๆก็ต้องเสียงพี่ปุ้มเพราะๆหวานๆใช่ไหมคะส่วนอะไรที่แบบมุ้งมิ้งก็ต้องเป็น
ส่งมาเลย
หนูคนนี้มุ้งมิ้ง
แพะยิ้ม แมงมุม พบกันที่เขาดิน
เออ เพราะฉะนั้นตอนที่เราอัดเสียงอ่ะ
มา
เราก็คือ เอาจริงๆเราก็แค่เข้าไปใส่เสียงเฉยๆ
จริง
เออ เราไม่ได้แบบว่า เพราะเราไม่ได้มาอยู่ในขั้นในกระบวนการเลือกเพลง แต่เมื่อ เมื่อก่อนมันไม่มีแบบว่า ยังไม่มีแผนกแต่งเนื้อไม่มีแผนกแต่งทำนอง
ไม่มีแผนก ไม่มี
คือเป็นการแบบว่าให้คนใครก็ได้ที่แบบว่าทำเพลงแล้วก็ส่งตัวอย่างเดโมมาให้ฟังเนี่ย
มาคุณนาระยะเขามีรายการรถไฟดนตรีด้วยไงคะ
อ่าใช่
คือโชคดีตรงนี้แหละค่ะ คือรายการรถไฟดนตรีตอนนั้นดังมาก เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นรายการดังมากอันดับหนึ่งของของประเทศนะ
อืม แฟนแฟนคลับเขาเยอะ
แฟนคลับเขาเยอะ เพราะฉะนั้นคนที่ส่งเพลงเข้ามาณเวลานั้น มันก็คือตัวท็อปของวงการในเวลาต่อมา เหตุที่มันไม่ success ก็เพราะว่าการที่ผู้ใหญ่เลือกเพลงมา ไม่ไม่ใช่หมายความว่าผู้ใหญ่ผิดนะ แต่หมายถึงว่าณเวลานั้นเพลงเขาฟังกันแบบนั้น
อืม
เขาก็เลือกเพลงที่เพราะสำหรับณเวลานั้น แล้วเขาก็กล้ามากที่เอานักแต่งเพลงรุ่นใหม่อย่างคุณชลัดเฟื่องอารมณ์มาแต่งเพลงให้เด็กใหม่อย่างเรา
เออ
ซึ่งมันเป็นการมาพอดีกัน แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ ไม่คลิกสำหรับมวลชนมันก็มีเพลงเพราะแล้วมันก็มีเพลงแบบอย่างแพะยิ้มเนี่ยมันถึงได้หลุดแหวกออกมาเพราะว่ามันไม่มีใครแต่งเพลงแบบนั้นในวันนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
มามามาถึงประตูใจนั่นแหละค่ะถึงจะ
ใช่
ค่อยๆก็เรียกอะไร
เป็นรูปเป็นร่างเนาะ
กรอบกรอบประกอบรูปร่างขึ้นมาว่าทิศทางของเราหน้าตาวงเอ่อสไตล์ต่างๆนะคะมันค่อยๆ
ชัดมันเริ่มชัด
ค่อยๆชัดขึ้น
แล้วก็ความคุ้นเคยด้วยเราทำงานกับรถไฟดนตรีมาปีนึงแล้วเราคุ้นเคยเราก็เริ่มมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นแล้วน้าเขาก็ตอนนั้นเขาก็เหมือนกับเขาก็ไม่ขัดตัวตนมันเลยออกมาชัดอะค่ะ
ได้
ใช่
เพราะมันทุกอย่างมันออกมาจากตัวเราจริงๆ
รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักไม่ใช่ภูผาสุดจับจอง ใหญ่ใครมองหารักกันทำไม
เพลงนี้แหละที่ดังมากกว่าประตูใจด้วยซ้ำ
ได้
คือคือพอประตูใจเปิดตัวมาก็ก็ว่าดังแล้วนะแต่พอรักคือฝันไปปล่อยเนี่ยมันยิ่งดังกว่าอีกค่ะที่จริงรักคือฝันไปเป็นเพลงที่ถูกถูกแยกออกไปจากความเครียดนะเนื่องจากว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ทุกคนร้องได้เราก็ร้องแบบให้ให้ทุกคนสนุกเท่าไหร่เออ
ร้องแบบร้องแบบให้ทุกคนจอยกับเรามากกว่า
คืนวันผ่านมาฉันฝันไป เธออยู่ที่ไหนฝากใจไว้กับฉัน เธอเคยหมายมั่นว่าสักวันจะมาหา แต่จนบัดนี้ยังไม่มีเงาเธอมา ฉันสู้สานับวัน
คืนใจเป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มแมกไม้และสายทานอัลบั้มนั้นเนี่ยเป็น
อ่า อัลบั้มอะคูสติกอันนั้นใครแต่ง
เป็นอัลบั้มที่คุณระยะต้องการจะเปลี่ยนคืนใจเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นถามว่าใครแต่งจำไม่ได้สารภาพแล้วก็มายังไงก็มาจากคุณระยะพอมันมาเป็นดนตรีในแบบที่เป็น acoustic version ของอัลบั้มนั้นทั้งอัลบั้มแล้วพี่หมิงเนี่ยเป็นคน arrange เพลงเขาก็เพราะเราก็ร้องทีนี้ความที่มันฮิตอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่ง
มันมันง่ายมันเมโลดี้ง่าย
มันง่ายที่พี่แอมชอบพูดอะคอร์ดเนี้ยไปได้อีกหลายเพลงเลย
ถ้าเล่นคอร์ดเพลงนี้ได้นะ
ในคอร์ดเดียวกันเนี่ย
เล่นได้หมื่นล้านเพลงในโลกนี้
รักรักรักเธอเสมอ จะให้กล้าไปทำไม คิดคิดคิด เธอเงียบหาย แล้วทำไมใยมันไม่มา โปรดเธอจงคิดเมตตาฉันสักน้อย เธอคงไม่ปล่อยทิ้งใจไว้หรอกนะ รีบกลับมารับคืนไปให้ไกลตา เอาไปเถิดนะฉันคืนใจ
พูดง่ายๆคือเราเริ่มโตขึ้นแล้วแล้ว งานเราที่เราต้องทำกับภาพที่คนคาดหวังมันเริ่มสวนทางกัน
เราเกินวัยที่จะไปทำแบบนั้นแล้วในความรู้สึกเรานะแต่คนดูเขายังได้อยู่นะเราก็เลยเริ่มคุยกันตั้งแต่ก่อนอัลบั้มสุดท้าย
เราเรา ใช่
ประมาณ สองสาม อัลบั้มว่าแบบเอ๊ะเราควรจะพอหรือยัง
มันเริ่มไม่หนุกเนาะเริ่มไม่หนุก
แต่แต่คือแค่เริ่มเกริ่น ยังไม่ได้ตัดสินใจ ก็แบบอีกกี่อัลบั้มดีถึงจะเลิกอะไรเงี้ยก็คุยกันมาเรื่อยๆหลังจากนั้นจนกระทั่ง
อืม
ถึงอันสุดท้ายเราก็อยู่ๆแล้วก็จบเลย
ไม่มีปีมีคุยอะไรทั้งนั้น
ไม่มีปีมีเออเนอะถึงตอนนั้นแบบ
ไม่มีคอนเสิร์ตปิดอำลาใดๆทั้งสิ้น
ก็เนาะหลายอย่างพอตอนนั้นมันแบบใกล้ใกล้เรียนจบด้วยค่ะมันต้องมันต้องไปซีเรียสเรื่องการเรียนต้องทำทำเรื่องขอจบต้อง อะไรก็ไม่รู้หลายๆอย่างที่ทำให้เราไม่สามารถจัดสรร เวลาชีวิตของเราได้
เราเอางี้เราไม่โฟกัสกับงานเป็นก้อนเดียวกันแล้ว
อู้เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าความสนุกต้องนิยามก่อนสนุกของตอนเด็กๆกับอารมณ์การขึ้นเวทีคอนเสิร์ตของปัจจุบันเนี้ยมันก็จะแน่นอนย่อมแตกต่างกันไปตามอายุงานชั่วโมงบินแล้วก็วัยของเราด้วยเมื่อก่อนนี้มันเป็นความสนุกแบบสนุกสนานตื่นเต้นเด็กๆได้เจอกันได้
แต่ง
ปล่อย
แต่ง
ตัว
ของปล่อยของ
ตัวปล่อยของมาสนุกร่วมกันต่างๆนานามันเป็นเรื่องตื่นเต้นแบบนั้นแต่ว่า
เออ
พอตอนหลังมันพอเราโตขึ้นมันก็จะเริ่มมีความจริงจังในการทำงานมากขึ้นเพราะมัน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 มีความรู้สึกว่าต้องรับผิดชอบอะไรที่มัน จริงจังมากขึ้นกว่าสมัยก่อนแต่พอแบบ พอจับ จับยายสามยายกลับมาทำสาวสาวอีกปุ๊บเนี่ย ครั้งแรกเลยก็จะเป็นแบบ
หน่อยหน่อย
<laughs>
<laughs> มีความหน่อยเบาๆ
ยังไงดีวะ
เอางี้ มีแฮชแท็กของคนที่มาดูแล้วก็บอกรักสามคนนี้จริงๆอะไรเอ่ยเต้นไม่พร้อม <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
คอนเสิร์ตที่ต้องดูก่อนตายอะไรแบบนี้ค่ะประมาณนั้น
เออ
แต่เราก็ไม่คิดหรอกไม่คิดจริงๆว่าจะกลับมาแบบติดโบเต็มกระบาลอีก
จริงๆ
ไม่ไม่รู้เลย
ค่ะ
โชคชะตาพามา
เอางี้เอางี้เอางี้ขอเล่านะ
อืม
ความที่เขาต้องไปผจญกับการแบบอ้ออะไรอย่างเงี้ย
ดอกไม้เหล็ก
แล้วพอเขากลับมาอยู่กับพวกเราซึ่งร้องเพลงหนุ่งหนิงอ่ะตอนแรกนะสองคนเนี้ย อีเจ
หนวกหูมาก
อีเจจะร้องเพลงดังไปไหนจะดังไปไหนวะคือ power เขามาเพราะว่าเขาต้องร้องเพลงร็อกและไอ้เราสองคนร้องเพลงฟัง
แล้วก็แบบเมื่อก่อนเนี้ยมันร้องกันเสียงมันมา harmony แบบนี้
มันจะ blend กันมาเท่าๆกัน
อ่า blend กันมา อันนี้ก็อยู่มานี้แบบว่า
อยู่นี่ก็แหกมาเลย
ดูดิค่าย แบบ
คือแบบว่า
เหมือนตอนมดแดงแปลงกายอะเฮ้ยแปลงร่างแล้ว
ตัวเองก็ตกใจเฮ้ย
อะไร
เดี๋ยวยังไงวะ
เอาอย่างนี้ เอาเรื่องคอนเซปต์ก่อน อย่างที่หนึ่ง สีสัน สดใสแบบที่ไม่เคยเป็นสดใสมาก่อน ส่วนเรื่อง
เกินเบอร์
ส่วนเรื่องงานข้างใน เอาเป็นว่าแต่ละคนมี มีสิ่งซึ่งอยากทำอีกเยอะ
ตอนนี้มันมันมันเวลามันผ่านไปนานใช่ไหมคะแล้วประวัติศาสตร์ของเรามันค่อนข้างยาวนานมาก ก็เลยต้องมีการบ้านของการที่แบบ ไปขุดมาว่าเราเคยทำอะไรมีเพลงอะไรบ้าง
คือคุณรู้จักแค่ประตูใจรักคือฝันไปคืนใจ
อ่ะจริงๆมันมีเพลงเยอะแยะ
มันมีเพลงดีๆอีกเยอะในนั้น แล้วเราเองยังแบบ เฮ้ย โห ดนตรีเพลงนี้มันล้ำมากเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย
เราก็
ก็ ก็น่าจะได้ฟังเพลงที่
ไม่เคยได้ฟังมาก่อนนาน
เพิ่มเข้ามาอีก
ใช่ที่เพิ่มเข้ามาอีก
แล้ว แต่แต่สิ่งหนึ่งนะ ที่ ที่มันทำให้เรามีไฟแล้วเรารู้สึกว่าครั้งเนี้ยเราอยากทำให้มันดีๆ เพราะว่าเราจะได้ทำในหลายๆเพลงในปัจจุบันก่อน เอ้ย ใน ในปัจจุบันก่อนชีวิตพี่หนู error แล้วว่ะ <laughs> ในอดีตการให้มันเป็นวันนี้ คือ คือคอนเซ็ปต์มันมาจากที่พี่แอมพูดว่า now and then แล้วคำนี้มันตอบทุกโจทย์ว่า คุณอาจจะได้ฟังหลายๆเพลงที่คุณคุ้นเคย
ในเวอร์ชันเดิม
อ่า คุณอาจจะได้ฟังเพลงที่คุณไม่คุ้นเคย แต่มันจะเป็นเพลงของวันนี้ แล้วมันคือสิ่งที่เราอยากทำให้คุณเห็นว่า สาวสาวสาวคือเพลงเหล่านี้ ไม่ใช่แค่รักไม่ใช่ดวงดาว อันนั้นคืออย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่า มัน
อันนั้นมันสนุกอยู่แล้วสนุกมันสนุกอยู่แล้วแหละ
เออ มันสนุกอยู่แล้วแต่เราเราอยากทำให้คุณเห็นว่าความเป็นนักร้องของเราสามคนในวันนี้ มัน มันยังคงมี